ในการศึกษา ผิดกับสมัยเก่าโบราณ แต่สมัยโบราณน่ะ คนมันมีศีลมีธรรมมากกว่า มันไม่ค่อยหลอกลวงกัน อย่างพระนี่ ถึงท่านไม่รู้อะไร ท่านเพียงแต่รักษาศีลรักษาวินัยเท่านั้น แต่ท่านก็เรียบร้อย ถ้าไม่ไปโกหกชาวบ้าน ถ้าไม่ไปหลอกลวงชาวบ้าน ปัจจุบัน ชาวบ้านก็เรียนมาก พระก็เรียนมาก เรียนแล้ว ก็ยังตามไม่ทันพระ บางพวกนะไม่ใช่ทั่วไปพระบางหมู่ พระบางรูป มีวิธีที่ พระหากินอยู่เวลานี้ แต่มาก นั่งแล้วก็อ้างตนเอง นะระลึกชาติได้ ต่างๆนานา จากเมื่อตอนนั้นปีตอนนั้นพันปีตอนนี้ร้อยปีอะไร ระลึกว่าตอนเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วที่ระลึกก็เกี่ยวโยงกับคน ปัจจุบันนี่แหละ คือไปเที่ยวดู บ้านไหนที่มีฐานะดี เป็นชั้นเศรษฐี ก็ไป หาเขา ไปบองไปชี้ชัดทีเดียว บอกเมื่อตอนนั้น100 ปี เขาเคยเกิดเป็นลูกของเศรษฐีบ้านนั้นนะ อยู่ที่นั่นที่นั่นบอกหมดเลยร่ำรวยอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็พูดอธิบายถึงว่า แต่ว่าแม่เขานั้นไม่รักเขา คือไปรักคนอื่น ชอบข่มเหงชอบด่าว่า ชอบลงโทษ เขาก็อยู่อายุไม่นานตาย แต่ว่าเขาเป็นผู้ที่ มั่นคงรักษาพระศาสนา รักพระศาสนาไม่ล่วงเกิน เขาจึงได้มาเกิดในชาตินี้ มีบุญมีวาสนาได้บวชเป็นพระ ควาย โยมที่ได้ยินพระท่านอ้างอย่างนั้นก็เชื่อว่าพระท่านพูดไม่โกหก ก็ศรัทธาเลื่อมใสแก้ ตัวเองที่ว่าชาติก่อน เคยทารุณกับลูกไว้ จากนี้ถึงไม่เป็นลูกก็ใช้ดี ลูกต้องการอะไรก็หามาให้มาประเคนให้ แล้วก็ มากมายเดี๋ยวระลึก ไม่ใช่ชาติเดียวชาตินั้นชาตินี้ต่อต่อหลายชาติ มีต่างๆต่างๆมากเรื่อง จนบางคนถึงจะเคลิ้มหลงไป ยกสมบัติทั้งหมดให้กับพระ ขาย ทั้งที่ดินทั้งบ้านทั้งช่อขายแล้วมาอยู่วัด มาปฏิบัติลูก ในอดีตชาติ พระนั้นก็รวย เดี๋ยวนี้อ้างอย่างนั้นแหละ มาก ที่นี่ศิษย์ของหลวงพ่อเองก็มีมา ดูมันสองราย ต้องแก้ไขกันแทบแย่ อย่าให้ผู้ที่ถูกอ้างไม่เชื่อถือเขา แต่แก้ทันเสียเพราะเรารู้ทัน เห็นทัน บอกอย่าไปเชื่อ มันก็มันมีใครเชื่อ มันก็อ้างอะไรไม่ได้ เนี่ย ทีนี้คนเราเนี่ย ไอ้ที่พระพุทธเจ้าโมหะโมหะ คนเราไม่ค่อยรับไม่มีใครรับว่าตัวโง่ แบบตัวฉลาดทั้งนั้น แต่ถูกต้มถูกอะไรต่างๆนะ ใครไปเจอยังไม่ได้นะโกรธ ดีเขานั้นดีท่านดี ไม่เห็นเคยทำเบียดเบียนอะไร ทางเด็กข้าไปบานแล้ว นั่นให้ระมัดระวัง คือเล่ห์เหลี่ยมของก่อน เพราะพวกเรานี่ ขึ้นชื่อว่าธรรมวินัยไม่รู้อะไรหรอกไม่รู้จริงๆ คือ ประพฤติตนตั้งแต่ว่า บวชอยู่กับครูอาจารย์หรืออุปัชฌาย์ ได้ไม่ถึง5 พรรษาเพียงพรรษาหนึ่ง หรือ2 พรรษา อยู่ไม่ได้มันคับแคบใจ มันถูกบังคับ ถูกตักเตือนว่ากล่าว มันมีผิดอยู่เสมอ เลยไปอยู่เอกเทศ จะเสาะแสวงหา ไปประสบสกุล จากชาวบ้านที่เห็นมันมีฐานะดี เข้าไปพูดจาปราศัย โดยวาทศิลป์ ใช้วาจาที่อ่อนหวานหรือบางทีมีพระ เครื่องมีพระบูชาอะไรก็ เอาไปให้เขาเลื่อมใสศรัทธาตน พอเขาเริ่มใสศรัทธาตน เขาคิดตั้งเป็นสำนักสงฆ์ ตั้งตนเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนา ตั้งแต่พรรษาเดียว2 พรรษานี่ก็มี แล้วบางสำนักจริงกัน เป็นสองคณะ พระ3-4 รูปก็ชิงกันชิงพระกัน ก็มี เนี่ยพิธี อันนี้ชาวบ้าน บางทีก็แรงทำเป็นสมถะ คือไม่พูดไม่จาหรือบางพระบางหมู่บางพวกที่ไปถือ ไม่พูด ใครจะถามเท่าไหร่ก็ไม่พูดเขียนหนังสือตอบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าห้ามทำทั้งนั้น ที่ถือไม่พูด หรืออะไรหลายๆอย่างที่แฝงๆ ซึ่งไม่ใช่ธรรมวินัย อันนี้ชาวบ้านเห็นว่าพระนี้เคร่ง เก่ง ขลัง เชื่อถือ ให้ มีอะไรก็เอามาประเคนเอามาถวาย แล้วก็ต่อไป ถ้าพระเหล่านี้บางพวกก็พอมี สมาธิบ้าง นั่งสมาธิเป็นอยู่บ้าง ใช้วิธีสกปรก อธิษฐานจิต ให้พวกผู้หญิงที่รุ่นสาวๆ หรือ พวกผู้หญิงที่เป็น สาวทึมทึก หรือเป็นแม่ไม้แม่ร้าง เพลิดเพลินหลงไหลในตน ทำได้ เมื่อมีสมาธิ มันเป็นไสยเวท อธิษฐานให้ มันเพ้อมันหลงมันคลั่งให้คิดถึงรักใคร่ มันก็ไม่ ท่านโยไม่ได้ที่ว่ามีนะหลวงพ่อเคยประสบการณ์ ในหมู่ศิษย์ที่ถูกกระทำมานั่นแหละ มาเล่ามาอะไรให้ฟังศิษย์ที่เป็นผู้หญิง แล้วก็ช่วยแก้ไขให้ได้หมด แต่ไม่ยากหมดแค่ทีเดียวก็หายทันที แค่กลับมาได้ นี่ มันต่ำช้าถึงแค่นี้ นั้นเราไปวัดไปวา ถ้าเป็นผู้หญิง ก็อย่า ไปใกล้พระผู้ใหญ่ มีผู้ชายอยู่ อย่าไปเข้าใกล้โดยไม่มีผู้ชายอยู่ ผู้หญิงสัก100 คนก็คุ้มไม่ได้ ไม่ให้พระมีโทษ แต่ผู้ชายเด็กรู้เดียงสา คนเดียวก็ได้ นะครับพาก็ไปเพื่อกิจเพื่อธุระ ไม่ใช่ไปนั่งคุยจนเพลิดเพลิน จนเย็นจนบ่ายจนค่ำ ไม่ใช่อย่างนั้น ธุระอะไรก็พูดกันไปก็กลับ เราอย่าไปหวัง มุ่งหวังอะไร ในลาภ ต่างๆที่ได้มาด้วย เสน่ห์มหานิยมให้คนเชื่อถือ อย่าไปหาของพนัน ตัวนี้แหละจะทำให้เราสูญคนเสียคน จะเป็นรักยมจะเป็นสาลิกาลิ้นทอง หรือจะเป็น กุมารทอง หรือจะเป็นขี้ผึ้งสีปาก แป้งขัดหน้า ด้วยการเสกการเป่า อย่าได้ไปนำอย่าได้ไปรับมาเป็นเรื่องขาด นั่นแหละตัวเองจะโดนเข้า แล้วตัวเองโดนเข้าแล้วแก้ไม่ถูก แก้ไม่ได้ เผลอๆก็ไปเสียตัวให้กับพระนั่นเจ้า หรือมิฉะนั้นก็เสียเงินเสียทองกัน เพราะตาลายใช่แล้วดิ เขาจะเรียกเขาอ้าง ต้องการทำนั่นทำนี่ก็ควัก ขวดไปให้เรื่อยไป ถ้าลองสุดท้ายมันก็ เหมือนว่าแล้ว ก็ชวนกัน ไปอยู่บ้านนั่นแหละ มันบาป ผู้ที่ ไปทำกับพระเช่นนั้น ถึงอย่างไรเสีย ให้พระทำฝ่ายเดียวบาปฝ่ายเดียว เราอย่าไปร่วมด้วยเห็นด้วย ให้หลีกหนีให้ไกลทีเดียวถ้า สังเกตดูก็รู้ ตามธรรมดา ผู้ชาย เมื่อมันชอบผู้หญิง ดูในตามันก็รู้ กิริยาท่าทางจะพูดจะจาก็รู้ มันมีแสดงออกมา ทุกคนเคยเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็รู้ทั้งนั้น ถ้าเราจะนึกว่า ให้เห็นว่า นั่นเป็นพระ ผม <coughs> ปลงผม โกนผม ห่มผ้ากาสาวพัสตร์นุ่งสบงห่มจีวร เครื่องหมายของธรรมนะ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไปยั่วยวน ถ้าเราไปทำให้ท่าน หลง รักใครเรา เรานั่นแหละเป็นตัวมารใหญ่เป็นบาปลงนรกลึก เราอย่างไรเสียก็ตาม เมื่อเป็นบุพเพสันนิวาส เคยสร้างเคยสมกันมาแต่อดีตชาติ พอเห็นหน้าก็เกิดความรักความใคร่ความพอใจ เมื่อรู้สึกเช่นนั้น ถ้ามัน ทนไม่ได้อดกลั้นไม่ได้ฝ่ายพระก็สึกไปเสีย แล้วก็ไปสู่ไปขอไปแต่งงานอยู่กินกัน อย่างนี้ไม่บาป อย่าทำ ในระยะในเวลาที่เป็นพระเป็นสมณะ แล้วคนก็เหมือนกัน อย่าไปทำลายผู้ที่อยู่ในสมณะ บาปมากหลายชั้น นั้นเรื่องบาปเรื่องบุญ เราผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ปฏิบัติธรรมพระเพื่อมุ่งพระนิพพานอย่างนี้ ถ้าใครไปทำผิดพลาดกันแล้วสักเล็กน้อย มันก็ทอนกำลังเราเป็นปีๆที่เราจะก้าวหน้าไป เพียงคิดผิดอย่างเดียวยังไม่ทันทำผิด ก็เริ่มยุ่งแล้ว เวลานั่งก็ จิตของเราก็ตั้งให้เป็นสมาธิเป็นฌานไม่ได้ จะพยายามอย่างไงก็ไม่ยอมลงจิตไม่ยอมตั้ง ฟุ้งซ่านเดือดดาลอยู่นั่นแหละ เราต้องรู้ฉะนั้นต้องไม่ให้มันผิด ในเรื่องศีลทั้งหลาย ไม่ให้ผิดเสียเลย แต่ใจของเรา ก็เหมือนกัน ต้องมีสติอยู่ ทุกอิริยาบถ เราต้องรู้ว่าจิตมันคิดนึกอะไร เมื่อคิดนึกอะไรก็ตาม จิตเช่นมันคิดก็เรื่องโลกีนั่นแหละไม่คิดอะไร ในเรื่องกามคุณนั่น รูปรสกลิ่นเสียง แล้วมันคิดเรื่องต่ออดีตบ้าง เรื่องที่ปัจจุบันบ้าง เรื่องต่อไปในอนาคตบ้าง มันคิดอยู่เท่านี้ ฉะนั้นเพื่อให้จิตของเราสะอาด เมื่อมันคิดเราก็ละเสีย คิดมันก็ละเสีย มันละมันดับจิตเราก็ว่าง จิตที่ว่าง จากทุกข์ไม่มีทุกข์ นั่นแหละเป็นจิตนิโรธ จิตว่างจิตสงบ นิโรธก็คือจิตนิพพาน แต่เป็นน้อยๆเป็นชั่วขณะขณะ แต่ถ้าเราปล่อยจิตให้มันท่องเที่ยวไป มันไปมั่วอยู่ที่ตัวที่มันรักมันชอบ นั่งนึกนอนนึกเห็นอยู่อย่างนั้น ก็แย่ละ เดือดร้อนละ นั้นการที่เราฝึก เมื่อเจริญวิปัสสนาแล้ว ก็ต้อง รู้จักรักษาจิต สำคัญที่สุด กับรู้จักประหารคือละสำคัญที่สุด เมื่อรักษาจิตไม่ทัน จิตมันไปพามาแล้วก็ละมันเสีย เห็นตาเห็นรูปก็รับเข้าไปเก็บ ภายในใจ ว่ามันสวยว่ามันงามตนชอบตนรัก ละเสีย ถ้าไม่ละก็เป็นไฟ ที่มีอยู่ใน อนัตตลักขณสูตร เป็นราคะคิน อาทิตยสูตร ราคะขีนาโทสะขีนาโมหขีนา คือรักใคร่ชอบพอนี้เป็นไฟ โทสะคือความโกรธความโกรธเคืองนี้ความไม่พอใจนี้เป็นไฟ ความโง่เขลาโมปัญญาไม่รู้ นั่นเป็นไฟ ไฟมันเผาที่ไหน มันเผาที่จิตใจเรา หรือพูด เป็นสำนวนก็ว่า เผาที่อกเรา ความจริงไม่ใช่อก เผาที่ใจเรา แต่คนเรานั่น เวลากลุ้มใจมากบางทีเอามือทุบหน้าอก ก็เรา ต้องทรวงอกนะ ตรงที่กระดูกซี่โครงไปรวมกัน มีกระดูกเป็นแกน ยาวให้ซี่โครงไปเกาะ ให้แกนตรงนั้นแหละ ตรงปลาย ตรงร่องอก เราเรียกว่าอกไก่ กระดูก สุดของกระดูกซี่โครง มีปลายแหลมแหลม แล้วในกระดูกนั่นแหละ มัน เมื่อผ่าแล้วมันมีช่องว่าง เป็นคูหาหรือเป็นถ้ำ สำหรับจิตวิญญาณ อาศัยอยู่ จิตวิญญาณไม่ใช่อาศัยอยู่ในกะโหลกศีรษะ มันอาศัยอยู่ที่กระดูกโครงอก สังเกตง่าย เวลาเดินไปที่ไหนๆเกิดงูหรืออะไร มันวิ่งผ่านหน้าหรือสัตว์ร้าย มือของเราทั้งสองจะยกขึ้นปิดที่ทรวงอกทันที ไม่ยกไปปิดที่หัวหรอก เพราะอะไร เพราะมันป้องกันจิต กันสัตยาน ความจริงจิตมันไม่มีตัวหรอก เป็นความรู้สึก ไม่มีตัวไม่มีกลิ่น ไม่มีสีไม่มีแสง เห็นไม่ได้จับต้องไม่ได้ แต่เป็นความรู้สึกอันหนึ่งซึ่งทุกๆคน มีอยู่ แม้ในสัตว์เดรัจฉานก็มีจิตอยู่ จิตนี้เป็นเจ้าเป็นนายใหญ่ของขันธ์ห้า เป็นผู้บัญชาการ ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่างให้ทำงานได้ อย่างที่หัวใจมันเต้น ที่ปอดมันสูบฉีดโลหิต สูบที่ปอดมัน สูบลมหัวหายใจเข้าออก หัวใจสูบฉีดโลหิต ไปเลี้ยงร่างกาย นับตั้งแต่คลอดจากครรภ์มารดาออกมาแล้ว ปอดก็เริ่มทำงานทันที หัวใจก็เริ่มทำงานทันที จนกระทั่งตั้งแต่ ร้องอูแว่แล้วนะ จนกระทั่ง ตายเข้าโลง สองอย่างนี้จึงหยุดทำงาน ไม่มีหยุดพักหยุดพักก็แต่เวลานอนคือทำงานช้าลงไปเท่านั้นเอง หยุดเฉยๆไม่มี หยุดไม่ทำอะไรไม่มี แต่ว่าทั้งปอดทั้งหัวใจนี่ มันเป็นอวัยวะพิเศษของร่างกาย มันเหมือนกับทำงานโดยอัตโนมัติ เป็นคนไข้ทำกันเองแต่ความจริง มันอยู่ เรียกว่ากึ่ง อำนาจบังคับของจิตใจ กึ่งหนึ่งไม่อยู่ในบังคับแต่กึ่งหนึ่งอยู่ในบังคับ มันจึงต้องทำงานอยู่อย่างนั้น เพราะถ้าเมื่อไร ไม่หยุดลมหายใจ เลยก็ไม่เดิน ไปเลี้ยงร่างกาย มันก็ตายทันที เลือดมันเป็นข้างก้อนแข็ง ตัวก็เย็นมันก็ตายเท่านั้นเอง ดังนั้นมันตามธรรมชาติต้องทำตลอดเวลา จึงทำให้ เราไปหลงผูกพันยึดถือตามสมมุติที่โลก เรียกว่ามนุษย์ หรือขันธ์ห้า พระเจ้ารู้เป็นผู้บัญญัติขันธ์ห้าขึ้น แล้วก็รู้ว่า มนุษย์และสัตว์หรือสัตว์หรือเทวดา ก็มันติดอยู่ในขันธ์ห้านี้ทั้งนั้น หลงไปยึดถือ ว่าขันธ์ห้านี้เป็นเรา เป็นตัวตนของเราเป็นของของเรา ไปยึดถือเอา ฉะนั้นการที่จะรู้จริง รู้จัก ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา ก็ดังที่อธิบายมาแล้วเมื่อคืนวาน เรื่องสามมิติ ตัวเราเดิม ตัวเราที่เป็นพระใหม่ ตัวเราผู้เห็นสองตัว เป็นสามมิติ ตัวที่เห็นเขาตัวเองไม่มีตัว เป็นตัวอนัตตา นั่น เมื่อเราพบอันนั้นแล้ว เราก็จะรู้ชัดว่าอ๋อเป็นสมมุติจริง ไม่ใช่สมมุติเล่นขันธ์ห้านี้เป็นสมมุติจริงๆที่เราไปยึดถือเอาไว้ว่าเป็นเรา เขาจะเรียกว่าหลง เราต้องยอมรับแต่ก่อนที่จะรับได้ มันก็ต้องรู้ความเป็นจริง ขันธ์ว่าขันธ์ห้าประกอบด้วยอะไร โดยรูป รูปประกอบอะไรจึงเป็นรูปมีธาตุทั้งสี่ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ประชุมรวมกันเกิดเป็นก้อนขึ้น เรียกว่ารูป แล้วในรูปมีอะไรอะไรอยู่อีก ก็มีสามอย่าง เวทนา คือที่มันทุกข์ ก็เรียกว่าเวทนา ที่มันสุขก็เรียกว่าเวทนา ทุกขเวทนาสุขเวทนา ถ้าที่มันกลางกลาง ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็เรียกว่า ไม่สุขไม่ทุกขเวทนา นี่ อย่าแปลเวทนาว่าความลำบาก ภาษาไทยไม่ได้ มันคนนี้มันน่าเวทนาแท้ เห็นเจ็บอะไรป่วย ไม่ใช่อย่างนั้น เวทนาในที่นี้ มันเป็นขันธ์ ที่มีอยู่ในมนุษย์และสัตว์ และเทวดา สัญญาคือความจำที่เราจำอะไรได้ทุกอย่าง เริ่มจำมาตั้งแต่ เริ่มพูด เมื่อโตกันมาแล้วจากทารกเริ่มสอนพูด เมื่อรู้จักพูดได้ก็รู้จักจำได้ สัญญาเริ่มเกิดตั้งแต่นั้น จนการกระทั่งโต โตขึ้น เป็นวัยรุ่นมาเรียนหนังสือ จนเข้าถึงขั้นสูง ถึงเรียนประถมมัธยมจนเรียนมหาวิทยาลัย สัญญาก็ยิ่งมีมากเข้า ยิ่งจำมากเข้า จำไว้เป็นความรู้เป็นวิชา ของโลกเขาเรียนกันอย่างนั้น นี่ นั่นเรียกว่าสัญญา มันอยู่ที่จิตทั้งนั้น สังขาร ที่เรา อยู่เฉยๆจิตทำไมมันไปเที่ยวคิดไอ้นั่นไอ้นี่ นั่นที่มันไปคิดนั่นคิดนี่ หรือจะทำอะไรแล้วคิดทำนั้นทำนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ นั่นคือสังขาร ตัวที่คิดว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือตัวสังขารแต่ตัวปรุงแต่ง ที่มันปรุงมันแต่ง ให้ยาวขึ้นไปให้กว้างออกไป จนไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละตัวสังขาร เช่นคิดเรื่องอะไร เช่นคิดง่ายๆว่า นี่ โรงธรรมนี้ ปูด้วยไม้รัก อันนี้ก็เพียงเท่านี้แหละเอาตอนนี้ แต่พอไอ้สังขารมันเกิดกันแล้ว ไม้รักนี้มันได้มาจากไหน มันได้มาจากบนเขา คนต้องไปตัด ตัดแล้วก็ต้องเลื่อยเลื่อยแล้วก็ต้องแบกลงมาตีเขา แล้วก็เอารถไปทุบ ทุบมาแล้วมาถึงนี่มาตากให้แห้ง แล้วก็มากบมาทำรางทำลิ้น แล้วเอามาปู ปูแล้วยังต้องกบ กบเรียบร้อยแล้วยังต้องขัด ขัดแล้วทาน้ำมันให้มันงดงามนั่นตัวสังขาร ที่มันปรุงแต่งให้ยาวนั่นแหละตัวสังขาร คราวนี้ที่รับรู้ทุกอย่าง ที่หลวงพ่อพูดอะไรอยู่นี่รู้ว่าพูดอะไรนั่นแหละตัววิญญาณ ถ้าใครไม่รู้ว่าพูดอะไร อันนั้นหัวต่อ คนนั้นเป็นหัวต่อ ไม่ใช่มนุษย์ จบเพียงเท่านี้